สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูล แล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเปิ้ลอาร์ตครับผมพบกับเกมที่มีชื่อว่า OMG สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็เข้าสู่ อี พี ที่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ยังเข้าสู่ในช่วงการฟาร์มครับแต่ว่า part นี้ก็ยังอยู่ใน <laughs> วันแรกอย่างเช่นเคยนะทุกคน วันแรกนี่ก็อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วครับที่อยู่ในวันแรกนะ เดินทางมาถึง ห้า อี พี กันเลยทีเดียวนะครับผมอ่า ตอนนี้เนี่ยก็นะครับพยายามดันพลังให้ไกลสุดแล้วก็เก็บตกร้านค้าแล้วก็ภารกิจประจำวันนะครับผมเพราะว่าเลเวลเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะใกล้ตันแล้วล่ะ <laughs> เออวันแรกมันก็ใกล้ตันแล้วมันก็ได้แค่เนี้ยเนาะเพราะว่าหาซื้ออะไรที่ไหนก็ไม่ได้แล้วว่าผมเนี่ย all in ในร้านค้าแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแบบพลังยากายยาอื่นนี่ซื้อหมดเลยนะไม่แบบ ไม่เหลือเผื่อแผ่ให้ใครเลยนะผม วี พี เท่าไหร่ก็จัดมาทั้งหมดเลยนะผมบอกเลยว่าโอ้โหหมดไปเป็นหมื่นทองนะผม <laughs> อย่าหาทำนะผมสายถ้าสายฟรีนี่อย่าทำเหมือนผมเลยนะไม่ได้เลยนะผม ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย อ่ะอยู่ในช่วงที่ว่า อ่าน่าจะสักประมาณหกโมงเย็นแล้วหรือมั้งเออในคลิปอ่ะก็คือต้องลงทีมทั้งหมดไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวอัพอัพไปให้มันได้ไกลสุดเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป ตีมังกรเออตีมังกรแล้วก็ท้าชิงบัลลังก์อันดับหนึ่งเพื่อทำภารกิจ quest ของวันที่สองที่ต้องขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนั่นเองนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรถึงวันนี้ขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้วันที่สองก็ทำได้อยู่แล้วนะครับด้วยเทคนิคของผมนั่นเองนะผมต่อให้พยายามยากขนาดไหนแต่ถ้าเล่นก๊กเดียวกันอย่างน้อยมันก็ต้องมีโอกาสที่เราสามารถตีชนะเขาได้ถูกไหมเพราะว่าผมก็จัดทุกแพ็คเหมือนกันนะทำไปเล่นไปถูกว่าแพ็คพรสวรรค์นะที่ออกมาจัดหมดเลยนะครับมันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากๆเย็นเท่าไหร่นะผม ส่วนการจัดทีมก็ งูปลานะผมใส่ๆไปให้มันครบครบหกตัวนะช่วงต้นเกมไม่ต้องซีเรียสซีเรียสแค่ซูเซ็ก ตัวเดียวก็พอแล้วผมที่เหลือก็เอามาลงแล้วก็ปัญหาสำคัญที่ผมเจอเลยนะต้นเกมอะเงินไม่ค่อยพอเว้ยทุกคนเออมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแบบโอ้โหเงินหายากมากเลยว่ากวาดล้างด่านโคตรเยอะแต่เงินไม่พอนะ <laughs> เออดูดิเก็บสมบัติอะไรมากมายแต่ด่านก็ไม่เคยพอนะครับผมโอเคผมแล้วก็เรามาจัดลังโจรกันต่อเลยนะฮะเพราะว่า น่าจะใกล้ได้เวลาอันพอสมควรละเพราะว่าด่านธรรมดาก็เริ่มตันแล้วผม <laughs> เออไม่ใช่ตันเลเวลตันนะพลังเนี่ยตันแล้วนะแล้วก็ยากายก็เริ่มหมดแล้วนะแล้วก็ได้เวลานะผมมาใช้ยายาอึดละเออยาสีฟ้าที่ชื่อยาอึดเนาะใช้ยาอึดต่อนะผมในลังโจรนั่นเองนะผม อันนี้ก็ดีนะ อ้าวกลับมาด่าน elite เฉยแล้วทุกคนมาแล้วปั๊บอ้าวกวาดล้างกันต่อนะผม น่าจะ all in พลังทั้งหมดนะครับเหลือเก้าลูกนี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะไปกวาดล้างปั๊บเอาให้หมด เลเวลมันก็ได้ประมาณห้าสิบกว่าๆเนี่ยครับถือว่าเยอะอยู่นะเออปกตินี้แบบกว่าจะเลเวลหกสิบได้นี่ต้องโอ้วันที่แปดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้แค่วันแรกนะครับพลังเออเลเวลก็ขึ้นมาถึงห้าสิบสองนะ น่าจะห้าสิบสามเลยนะปั๊บเรียบร้อยห้าสิบสามแล้วขึ้นอย่างไวนะผมเพราะว่าผมดองยาอึดไว้นะผม เอาไว้เล่นท้ายๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวรออ่าเรากวาดล้างด่านธรรมดาใช่ไหมเออไอ้ด่าน ด่านลังโจรมันก็จะบดไกลนะพอเราไปเล่นไหนไกลเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าถ้าเรากวาดล้างด่านลังโจรที่ไกลที่สุดอะ เลเวลมันจะเยอะที่สุดปะเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกผมที่ลองเท่าที่ลองดูดูมานะเออแต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวอะทุกคน <laughs> เออใช่ไหมไม่น่าเกี่ยวโอเคผมตอนนี้ก็มาไล่เก็บตกภารกิจประจำวันแล้วก็ dungeon อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็น dungeon ทั่วไปนะ dungeon ประจำวันที่ reset ทุกๆวันนะเหมือนเกมอื่นนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็ดอกค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอหลังๆก็มันก็พอใช้ได้นะประมาณกลางเกมเออได้ใช้อยู่ แต่ว่านี่ก็มันยังน้อยไปสำหรับผมนะที่ต้องได้ใช้ทรัพยากรอันมีค่าแบบอันล้นหลามนะเอออันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกันนะว่าต้นเกมนี่ก็ซื้อ กว่าซื้อหมดอะขนาดไอหินสกัดยังซื้อเลยครับที่ร้านค้าน่ะยอมเจ็บมากเลยนะเพื่อที่แบบปั้นให้โหดที่สุดในต้นเกมนะผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใช้ทองแบบขนาดนั้นนะที่ว่าแบบโอ้มีเท่าไหร่ใส่หมดเนี่ยไม่ไม่ไหวเหมือนกันครับเห็นไหมผมก็จะมาซื้อเนี่ยผมก็ใส่ใส่สุดอยู่นะใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะแต่ว่าผมสามารถทำให้สุดขนาดนั้นได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะผมเดี๋ยวมันจะตึงเกินไปแล้วมันจะหมดกำลังใจในการเล่นเฮ้ยคนในเซิร์ฟจะหมดกำลังใจในการเล่นใช่หรือเปล่า <laughs> โอเคแล้วก็หลังจากที่เราได้ไปเล่นลังโจเสร็จเราก็ได้ทรัพยากรในการอัปเกรดเครื่องประดับค่อนข้างที่จะ อ่าเยอะมากๆเลยนะครับผมพอ มันได้เยอะเนี่ยผมแนะนำเลยให้อัพให้มันสมดุลนะทั้งสองอัน แต่ก็อัพเฉพาะของซูนเซ็กเท่านั้นนะครับผมเฉพาะตัวหลักก็พอแล้วนะครับผมไม่ใช่ตัวหลักพระเอกนะแต่ว่าหมายถึงว่าตัวที่เราใช้แบกเออในช่วงต้นเกมนะครับผม ก็ประมาณนี้อัพให้มันสมดุลกันแล้วก็สกัดให้อ่ายี่สิบก็พอละยี่สิบทั้งทั้งตัวทุกตัวเออแล้วก็ ที่เหลือก็เอาลงอ่าซูนเซ็กเลยนะครับผมยาวๆเนาะ ประมาณนี้ดูได้เลยเพราะว่าผมเล่นเนี่ยไม่กักอยู่แล้วนะเอาแบบ real time เลยปะถ้า real time นี่มันจะยาวมากนะนั่นตอนนี้น่าจะ อี พี ที่ร้อยแล้วผม <laughs> เอออันนี้มันจะ real time เกินไปนะขอตัดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ตัดตัดแบบธรรมดานะไม่ได้ตัดแบบว่าโหดมากมายนะผมให้ดูกันไปก่อนเพราะว่างบยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมึงต้องใช้งบในการ <laughs> ไปขึ้นอันดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเออแล้วก็ช่วงที่ผมเล่นเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือกิจกรรมมันมาทับซ้อนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะพลังก็เลย ค่อนข้างที่จะไปไวเนาะแล้วก็จะ spoil นิดนึงว่าผมปลุกตื่นตอนวันที่สิบห้านะครับผมแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นแหละผมปลุกตื่นแล้วนะ อ่าแล้วก็ขึ้นทองเนี่ยยังไม่รู้นะผมเพราะว่าตอนที่อัดอยู่เนี่ยมันก็ delay มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะอืมแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไวนะแล้วผมเล่นเป็นตัว กองกำลังแบบพิเศษด้วยนะมันก็เลยแบบโอ้โห ทำได้ยังไงครับเนี่ยอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันจะใช้เยอะมันเอ้ยไม่ใช่มันจะใช้น้อยกว่าแต่ว่าแลกกับการที่ว่า ก็ต้องเติมเท่านั้นอ่ะถึงจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ใส่ฟรีก็เป็นเดือนนั่นแหละกว่าจะได้ได้หญิงฉีอะไรเงี้ยเนาะเออผม เล่นตอนนั้นแบกอยู่นะตอนเนี้ยเออ spoil เลย นะตอนนี้ก็อันดับหนึ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูตอนเนี้ยก็ ผมได้มาย้อนดูด้วยนะตอนตัดเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหนี่ ฉันผ่านอะไรมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ไอดีนี้ค่อนข้างพลาดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะผมดูลองตามเวลาผมตัดต่อแล้วก็ดูเอาอะโอ้ทำไมกูไม่ทำอย่างนั้นวะเงี้ย <laughs> ก็คิดตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เลือกสมบัติกวนอูมาแล้ว <laughs> หา เออเลือกมาได้ยังไงสมบัติกวนอูเออใจผมแม่งน่าจะอยู่กับไอดีเดิมนะที่ไปเล่นลุงโอ้ตัวนั้นนี่พลังเท่าไหร่อะสองร้อยสามร้อยล้านเลยมั้งเนี่ยโอ้โหเยอะอยู่นะ แต่ไอดีนี้น่าจะแซงแบบไวๆนะผมอาจจะแค่เดือนครึ่งหรือสองเดือนอาจจะแซงแล้วล่ะผมดูละเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นทองให้ได้ ก่อนอ่าสามสิบวันนะนะไอ้นี่ถ้าขึ้นทองได้ถือว่าโอเคแต่ว่าปัญหาใจความสำคัญเลยมันอยู่ที่เออพลังงานนะเออ ตอนนี้ก็นะครับมาที่ดวงจิตนะภารกิจดวงจิตก็เก็บตกนะผมอันนี้คือปลดทั้งหมดแล้วนะแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ยังไม่ได้เล่นดวงจิตนะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยให้เราจะเล่นสายที่มันแบบว่าค่อนข้างที่แข็งแกร่งเงินเนี่ยสำคัญเลยดวงจิตเราอาจจะแบบไม่ได้ all in กับตัวแบกของเรามากสักขนาดนั้นเนาะก็เลยคิดว่าน่าจะอัพกระจายดีกว่าสี่ตัวนะผมจะเล่นสี่ตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย อัพ กระจายหกตัวแล้วก็ทีมที่ผมคิดไว้ก็คือ ค่อนข้างที่จะเป็น tier ระดับต้นๆของเซิร์ฟจีนแล้วล่ะผมไปดูมาว่าเขาเล่นอะไรยังไงห้าสิบ ห้าสิบตัวนะเออห้าสิบ top เซิร์ฟนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ จะเล่นโก๊กผสมนะครับผมเขาจะเล่นผสมกันแล้วผมก็คิดอยู่ว่าผมจะใช้ตัวอะไรดีแต่ในหัวสมองผมอ่ะผมจะใช้แต่ตัว พี วี พี เว้ยเออแล้วก็ตัวพันด่านเนี่ยคงไม่ต้องเอามาหรอกเพราะว่าหลังๆก็คงจะต้องแบบ พี วี พี อย่างเดียวนะแล้วก็ด่านพวกนี้คงไม่คณามือให้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะเอาตัว พี วี พี ที่ก๊อตที่สุดอะมันอยู่ด้วยกันเลยเออสักสามตัวสี่ตัวก็วานไปนะผมเพราะว่ามันเสียดายอะไออะไรนะชื่อบังเป็กหรือเปล่าการจับคู่มันไม่ครบอะ ทำยังไงมันก็ไม่ครบเพราะว่าตัวเหมือนมัน มีขุนพลตัวหนึ่งที่มันยังไม่เข้ามาแต่ว่าเซิร์ฟจริงมันก็ไม่มานะ ผมก็เลยงงไงเอ้าแล้วอย่างนี้ผมจะจับคู่เล่นกับมันยังไงดีวะ ก็เลยอาจจะต้องจำเป็นต้องต้องถอดออกตัวหนึ่งนะผมแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกแค่ตัวเดียวเอาเอาตัวอื่นมาแทนที่ง่ายกว่าแต่ในใจผมอะก็อยากเล่นกวนอูนะพูดถึงว่าเออ อันนี้ก็เลือกสมบัติมานะ ตอนนี้ก็มาเก็บตกนะ โอ้โห ดูดิ แชทเต็มเลย เซิร์ฟนี้ค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟฉลองครบรอบ หก ปี หก เดือนนั่นเองนะ หกหก ว่าง่ายๆนะ เออ ก็เลย เอ้ย คนอาจจะ ค่อนข้างเยอะนะผม แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเน้นสกัดอุปกรณ์ให้มัน เท่าๆกันก่อน แล้วก็ห่างๆกันนิดนึง หมายถึงว่าเฉพาะตัวดาบอะไรเงี้ยนะฮะ เออ แต่ว่าถ้าอัพเท่าๆกันเนี่ย เออ พลังก็จะดีดขึ้นมาเยอะนะ ตอนนี้ก็เห็นแวบๆเมื่อกี้สี่ล้านแปดปะ เออ โอ้วันแรกก็ขนาดนี้เลยนะ ผมว่า อืม ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม เออ ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็บวกเป็นยี่สิบบวกแค่ดาบ แล้วก็เดี๋ยวให้มันเหลือแล้วก็ค่อยกลับมาประมาณนี้ เออ เทคนิคผม แต่ว่าจะเน้นดาบให้นำไปก่อนสักสิบเลเวล แล้วก็ค่อยกลับมาอัพทีเดียวอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เอานมจีนนี้มาใส่ครับ นมจีนนี้มีมูลค่าประมาณ อ่า หนึ่งพัน บาทถ้วนนะ ในกิจกรรมที่ถูกที่สุดนะครับผม โอเค มาครับ แล้วก็มาลงหอคอยกันต่อเนาะ อันนี้ก็บอส บท อ่า โอ้โห ปั่นทีเดียวหายเลย <laughs> โอเค แล้วก็ต่อไปน่าจะ อ่ะ ตัดรัวๆ ใช่ ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่า ผมอะตัดทิ้งไว้เว้ย แล้วก็มาพากย์เสียงใส่ทีหลังอะเนาะ เออ ขนาดตอนนี้ผมดูแล้วผมก็แบบ เฮ้ย เดี๋ยวจะพากย์ถูกจังหวะผมวันนี้อะ อะไรเงี้ย เออ แต่ผมอยากจะทำเป็น โอ เอ็ม จี ร้อย day นะ เดี๋ยวน่าจะทำได้อยู่ เพราะว่ามันมาแนวแบบประมาณนี้อยู่ละ เออ ตอนนี้ก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมนะ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงขออภัยด้วยนะผม <coughs> หมายถึงว่าเสียงหล่อขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ติดด่านที่หกที่เจ็ดสิบ เออ ด่านหกสิบเก้านี่ผ่านอยู่ ในด่านเจ็ดสิบเนี่ยไม่ผ่านนะผม แต่ว่า โอ้ย วันแรกขนาดนี้ก็เหลือเฟือนะครับผม อย่างที่บอกไปนะ แล้วก็กวาดล้างรัวๆ จริงๆมันไม่ไวขนาดนี้นะ ผมเร่งความเร็วให้นะ <laughs> เออ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆใช้เวลาฟาร์มนานมาก ตั้งแต่เช้าเย็นๆ ตั้งแต่เย็นเย็นดึกอะ แบบว่าไงดี ผมตื่นสายแล้วแหละ ผมมาฟาร์มประมาณสักบ่ายโมงได้แล้วมั้ง แล้วก็ ตั้งแต่ฟาร์มยันบ่ายโมงนะ ยันตีมังกรเสร็จแล้วยังไม่เสร็จอ่ะ มันต้องไปแบบซื้อของที่ร้านค้าอะไรเยอะแยะมากมายนะ บอกเลยว่า โอ้โห วันแรกนี่เหนื่อยที่สุดเท่าที่ผม อันนี้ละ เออ แต่ว่าหลังๆก็จะอาจจะเริ่มสบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะผม แต่วันแรกเนี่ย เสน่ห์ของเกมนี้คือ วันแรกอะ เออ ฟาร์มค่อนข้างยาก ค่อนข้างที่จะนานนะ ผมต้องใช้สมองคิดแบบ เออ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะ ให้เป็น top เซิร์ฟอะนะ ถ้าแต่ถ้าเล่นชิวๆก็อาจจะฟาร์มฟาร์มเก็บพลังงานไว้ เออ เนี่ยได้อยู่นะครับผม แต่ผมรีบไง รีบปลดกล่องไอ้แพ็ควันสวรรค์เลย แต่ว่าถ้ารีบก็แย่เลยใช่ไหม เออ รีบ level up ขึ้นที่สูงๆ แล้วก็แพ็ควันสวรรค์เนี่ยมันจะมาทุกๆห้าเลเวลมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ แต่ว่าแพ็คสุดท้ายก็เลเวลเก้าสิบนะผม เพราะว่าตอนเนี้ยผมเลยมาละ มันก็เลยไม่เด้งแล้วนะฮะ อ่า โอเคแล้วก็ยุทธันสีม่วงเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ ย่อยทิ้งไปแล้วก็ซื้อหินสกัดเครื่องประดับมานะผมแล้วก็หินสกัดสีม่วงสกัดสีฟ้าสกัดสีเขียวเนี่ยซื้อมาให้หมดเลยนะผมแล้วก็ไอ้นี้ด้วยเอาไว้แลกอุปกรณ์ระดับสิบแปดนั่นเองนะผมแล้วก็เลือกเครื่องประดับม้ามานะผมปั๊บใส่มาให้หมดเลยนะครับผมปึ๊บจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้โยกเลยนะเล่นมาสิบห้าวันเพราะว่าของดองเยอะเกินไปประมาณเนี้ยเออก็เลยยังไม่ได้โยกอะไรเลยนะครับผม โอเคผมมาถึงอ่าแล้วอุ้ยแบตจะหมดเฮ้ย <laughs> พูดพากให้เลยตอนนี้มาถึงร้านค้าที่ต้องอ่ะสมบัติต่อแล้วก็อ่ะสกัดต่ออ่ะยี่สิบ ตอนนี้เสื้อก็ยี่สิบแล้วต่อไปก็น่าจะเป็น อ่ะสร้อยยี่สิบแล้วก็สุดท้ายก็เป็นหมวกนะครับผมก็อัพพยายามอัพให้มันสมดุลนะเนาะแต่ว่าอัพอะไรอย่างหนึ่งให้ยี่สิบก็คือดาบต่อไปก็จะเป็นอะไรนะดาบสามสิบเออแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยๆกระจายอันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะผมอันนี้ตอนนี้ก็พลังระดับต่อสู้นะเก้านะค่อนข้างที่จะสูงใช้ได้อันดับหนึ่งก็ห้าล้านสองก็ไม่ได้ห่างจากผมเยอะนะผมแต่อันดับเลเวลเนี่ยผมปาไปอันดับหนึ่งเลยนะเออต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งแต่วันแรกนะผมเรื่องเลเวลเพราะว่าผมไม่ยอมจริงๆเลเวลนี้ต้องมาก่อนเพราะว่าเกมเนี้ยสำคัญเลยคือที่เลเวลนั่นเองนะครับ <coughs> โอเคหลังจากที่พูดมาแล้วก็อ่ะในเวลาเอ่อเปิดกาชาต่อนะเออ กาชาเกมเนี่ยไม่ไม่ได้เลวร้ายเหมือนเกมอื่นนะตัวอะไรก็ได้นะฮะ <laughs> จริงๆที่ว่าผมเล่นตัวเนี่ยตัวอะไรก็ได้เออไม่ได้ซีเรียสนะเอามาเออเอามาสุดท้ายมาย่อยทิ้งอยู่ดีไม่ได้ใช้เลย <laughs> นะเพราะว่าอย่างน้อยถ้าผมจะเล่นขั้นต่ำก็ต้องไปสิบสองพิเศษแล้วล่ะแต่ว่าในพวกเนี้ยมันไม่มีเลยเว้ยมันมีแค่ตัวสิบกับสิบสองที่โหดที่สุดละเออแค่นั้นอะก็เลยแบบว่า เออกาชานี่ไม่ได้ค่อยๆเออสำคัญสักเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเอามาเอาเอามาประดับ ไอ ดี แล้วก็ย่อยทิ้งในช่วงต้นเกมเออให้ดูเหมือนว่าเออเฮ้ยมีตัวเยอะนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ใช้เลยผมเอามาไว้อย่างนั้นแหละอืม แล้วมันก็อย่างที่บอกนะรกกระเป๋าเดี๋ยวก็ต้องไปย่อยทิ้งอีกเดี๋ยวก็น่าจะไปย่อยทิ้งแบบไม่ต้องมาตัดให้ดูหรอกมั้งเพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นความรู้ก็อะไรก็ไม่มีแค่ย่อยทิ้งเฉยๆป่ะถูกไหมเออตอนนี้ก็น่าจะเวลาสองทุ่มกว่าๆนะสำหรับในเกมแล้วก็ช่วงภารกิจเจ็ดวันแรกก็อืมมีนะ quest รับมาปั๊บ quest อ่าเปิดกาชาครบสองร้อยครั้งอ่ะมันจะได้กล่องแดงเว้ยตัวแดงฟรีระดับโอ้ยเซิร์ฟนี่มันจะแจกเยอะไปไหน <laughs> ใช่ไหมเออตัวแดงแบบพรึบพรับโอ้เล่นแบบสบายสบายเลยนะครับผมขนาดใส่ฟรียังทำซูเซ็กบวกหกได้ใช่ไหมเออแล้วก็ได้เวลามาอัปเกรดดวงจิตกันต่อนะบอกเลยว่าโอ้ ปวดมือโคตรๆ <laughs> เนี่ยผมปวดมือโคตรๆเลยนะเอออันนี้คืออัปเกรดได้ดูแบบสดๆเลยนะแต่จริงๆแล้วแบบใช้เวลานานกว่านี้มากนะดูจากในคลิปผมเรียกคูณสิบเลยนะ เออสิบเท่าอะไวขึ้นอีกสิบเท่า ไม่ไม่งั้นนี่ไม่ไหวนี่ผมช้าเกินไปแล้วก็ได้เวลานะครับผมอ่า จัดทีมตีมังกรนะครับผมอันนี้ทีมตีมังกรสำหรับทุกสายทุกก๊กนะครับผมช่วงต้นเกมนะเล่นตามได้เลยนะทำให้ damage ของเราเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับผมเออผมมาขนาดนี้นะเออแล้วก็การจัดวางตำแหน่งก็อาจจะประมาณนี้นะ ให้ซูซิกไว้สามนะตัวหลักไว้สองนะผมโอเคเรามาดูกันว่ามันจะตีกันประมาณไหนนะดูทันไหมเมื่อกี้เห็นไหมมังกรมันจะตีตัวกลางก่อนปั๊บพอมังกรตีตัวกลางเนี่ยอ่ะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บแปะตายตัวแรกตายซูซี่ยังไม่ตายมันตีบู๊อืมแล้วมันยังได้ตีอีกทีนึงนะเออพูดถึงนี่เห็นไหมเนี่ยอยู่ได้ตั้งสาม turn แต่ว่าถ้าเราจัดทีมเนี่ยมันอยู่ได้ turn เดียวไงแล้วก็จบเสร็จสิ้นด้วยอันดับหนึ่งนะครับผมอย่างที่ทุกๆท่านรู้กันว่าผมเป็นใครเฮ้ยเทพเจ้าแห่งการตีมังกรหรือเปล่าครับเนี่ยอ่าแล้วก็ได้โอ้มังเสียมังกรค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็เก็บตกภารกิจประจำวันอีกนิดหน่อยครับการชิงบัลลังก์นั่นเองครับผมปั๊บปั๊บโอ้ยสายตาฉันมองไม่เห็นไวเกิน <laughs> อุ้ยบึ้มปั๊บบึ้มปั๊บเลยนะโอ้โหได้ดูเบอร์สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยสามร้อยแล้วสามร้อยแล้วสองร้อย แล้วก็ อันดับเท่าไหร่ตอนนี้ปึ๊บโอ้โห เวฟอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะผมมังกรก็อันดับหนึ่งสนามประลองก็อันดับหนึ่งนะครับผมวันแรกก็ต้องประมาณนี้แหละพูดถึงว่า <laughs> โอ้ยโหดเกินไปหรือเปล่าวะเออวันแรกก็อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งแทบจะทุกอย่างแล้วก็มาเก็บตกร้านค้าอีกหกสิบห้ารอบนะตอนนี้ก็ refresh ไปเลยยี่สิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบสามแล้วอันนี้คือต้องซื้อทุกวันจริงสำคัญนะครับผม โอเคครับก็ ถ้ามันถ้ามันมีอะไรก็ซื้อประมาณนี้ครับ โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ อี พี ที่ห้าเป็นยังไงบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่หกครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย